สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์วัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าให้ทานรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ และหมั่นฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์อยู่เสมอ สามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า จริงๆ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีบุญและมีเหตุปัจจัยทางวิปัสสนาเหตุมาเพียงพออยู่แล้ว เช่นคนในสมัยพุทธกาล การทำเช่นนี้ก็อาจจะเพียงพอในการบรรลุธรรม แต่พวกเรานั้นเป็นพวกอินทรีย์บารมีอ่อน จึงไม่เพียงพอ เพราะพระโสดาบันนั้นจะต้องมีมูลเหตุแห่งปัญญาที่เพียงพอในการละ สังโยชน์สาม นั่นก็คือศีลพัตตปรามาส วิจิกิจฉา และสักกายทิฏฐิ ตรงนี้มันเป็นขั้นปัญญาระดับสูง ที่จะต้องอบรมทางปัญญามาพอสมควร ถ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ สามอย่างนี้เป็นอะไรมีรายละเอียดอย่างไร เราก็ต้องไปศึกษาดู ให้ให้เข้าใจว่าจะต้องมีมูลเหตุอย่างไรถึงจะละได้ ส่วนใหญ่แล้ว ที่แนะนำกันอยู่ก็คือให้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพราะมันเป็นทางสายเอกสายเดียวสายตรงที่จะนำพาเราสร้างเหตุปัจจัยสู่การบรรลุธรรมได้ ดังนั้นเราก็ต้องมีความภาคเพียรพยายาม และไม่ประมาทในตนเอง บางคนหลงตัวเองว่าเป็นผู้มีบุญบารมี จะทำนิดๆหน่อยๆก็สามารถบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ ความหลงตัวเองนี้มันอ่านออกยากเหมือนกัน เพราะมันไม่เข้าใจ เพราะมันก็มองเห็นว่าตัวเองก็ทำดีมากมาย ทำดีเพียงพอแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไม่น่าจะติดขัดติดข้องอะไรตรงนี้มันเป็นโมหะบางอย่างที่ทำให้มองไม่เห็นความดีในระดับสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะทางด้านปัญญา บางทีแล้วเป็นพวกทวิเหตุบุคคลที่มองไม่เห็นการเจริญปัญญาในระดับสูง เป็นต้น ดังนั้นถ้าเกิดเรามีความสงสัยมันก็ดีอยู่แล้ว ความสงสัยทำให้เราไม่ประมาท แต่ก็อย่าสงสัยมากเกินไปจนทำให้เราไม่ได้ปฏิบัติธรรม เราต้องตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรม ต้องไม่ขี้เกียจ ต้องมีความเข้าใจว่าใครๆ แม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ต้อง เดินหน้าสู่การปฏิบัติธรรมทั้งสิ้นเพื่อที่จะได้บรรลุเป็น พระอริยบุคคล ดังนั้นพวกเราก็ต้องไม่ขี้เกียจ ต้องภาคเพียรพยายามและตั้งใจหากมีความปรารถนาที่จะบรรลุเป็นพระโสดาบันจริงๆ จึงขอฝากธรรมะคำสอนนี้ดีของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ